เพื่อคนไทยมีสุขภาวะยั่งยืนทั้งสี่มิติคือกาย จิตใจ ปัญญา และสังคม สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือ สสส จึงมุ่งจุดประกาย กระตุ้น สนับสนุน พัฒนาสู่ระบบสุขภาพที่พึงประสงค์ ภายใต้พันธกิจหลักของสำนักสี่ในการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเด็ก เยาวชน และครอบครัว โดยเน้นการมีส่วนร่วมจากทุกส่วนในสังคม เพื่อสร้างสังคมสุขภาวะอย่างยั่งยืน สังคมไทยกำลังก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุ พบอัตราผู้สูงอายุเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ขณะที่เด็กเกิดใหม่เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และคาดกันว่าใน สามสิบ ปีข้างหน้า จะสูงถึง ยี่สิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดที่มีราว หกสิบสองจุดแปด ล้านคน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ อัตราการหย่าร้าง มีประมาณ หนึ่งในสาม ของการจดทะเบียนสมรส ส่งผลให้ปัจจุบันมีครอบครัวเลี้ยงเดี่ยว หนึ่งจุดสาม ล้านครอบครัว และพบปัญหาเด็กแรกเกิดและผู้สูงอายุถูกทอดทิ้งเป็นจำนวนมาก เนื่องจากความสัมพันธ์ระหว่างสมาชิกในครอบครัวไม่แข็งแรง ประเทศไทยมีเด็กเกิดใหม่ปีละ แปดแสน คน ขณะนี้มีเด็กอายุแรกเกิดจนถึง ห้า ปีรวมปีละ สี่จุดห้า ล้านคน พบเด็กไทย ไอ คิว ต่ำ มีพัฒนาการล่าช้า เนื่องจากได้รับสารอาหารไม่เพียงพอ ภาวะขาดสารไอโอดีนในหญิงตั้งครรภ์สูงขึ้น และเด็กแรกเกิดจนถึง หก เดือน มีอัตราการดื่มนมแม่ต่ำ สำนักสี่จึงสนับสนุนให้เกิดการพัฒนาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เจ็ดสิบสอง แห่งทั่วประเทศ ในรูปแบบของเครือข่าย และการส่งเสริมการพัฒนาเด็กปฐมวัย ด้วยการพัฒนานวัตกรรมและองค์ความรู้ คือ หนึ่ง การจัดทำคู่มือเพื่อการพัฒนาในศูนย์เด็กเล็ก สอง พัฒนานวัตกรรมสื่อการเรียนรู้ และ สาม โปรแกรมพัฒนาครูและพี่เลี้ยงเด็กปฐมวัย และเพื่อส่งเสริมให้เด็กปฐมวัยเกิดการพัฒนาอย่างเหมาะสม จึงเป็นที่มาของโครงการเหล่านี้ นวัตกรรม ร้องเต้นเล่นอ่าน สรรสร้างจินตนาการสู่ภาษา เพื่อกระตุ้นให้เกิดพัฒนาการด้านภาษา เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างพื้นที่สร้างสรรค์ใน เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า วิทยุไทยเพื่อเด็กและครอบครัว รายการปอปลาตากลมทางไทย พี บี เอส และเพื่อให้เป็นไปตามเป้าในการสร้างสภาพแวดล้อมให้เด็กไทยไม่ตกอยู่ในภาวะเสี่ยง A World Fit for Children ภายในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จึงเป็นที่มาของหลายโครงการ เช่น สนามเด็กเล่นปลอดภัย เด็กไทยปลอดภัย ศูนย์เด็กเล็กปลอดภัย การเฝ้าระวังของเล่นอันตราย เด็กช่วงวัย หกถึงสิบเอ็ด ปี เป็นวัยแห่งการเริ่มต้นการเรียน การเตรียมพร้อมด้วยการสร้างสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมจึงเป็นเรื่องจำเป็น โรคอ้วนกลายเป็นโรคท็อปฮิตของเด็กวัยเรียน เพิ่มขึ้นจากร้อยละ ห้าจุดแปด ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นร้อยละ หกจุดเจ็ด ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โดยเฉพาะพบเด็กป่วยเป็นเบาหวานประเภทสอง ซึ่งเพิ่มขึ้นมากในช่วง ยี่สิบ ปีนี้ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ พบว่าจมน้ำเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตในเด็กอายุ หกถึงแปด ปี นับเป็นร้อยละ ห้าสิบเจ็ด ของการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุและความรุนแรง ซึ่งมักเกิดจากการเล่นน้ำ ว่ายน้ำ ทั้งในละแวกบ้านและชุมชน นอกจากนี้เป็นการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุจราจร ร้อยละ สิบเจ็ด จนกลายเป็นที่มาของการสนับสนุนให้เกิดชุมชนปลอดภัย ยี่สิบแปด ชุมชน โรงเรียนเสริมสร้างความปลอดภัย ยี่สิบ โรงเรียน ศูนย์เด็กเล็กปลอดภัย หกสิบ ศูนย์ และชมรมเด็กไทยปลอดภัย สิบเอ็ด ชมรม ภายใต้ระบบการเฝ้าระวังความปลอดภัยในผลิตภัณฑ์ การบาดเจ็บในชุมชน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เด็กไทยเฉลี่ยเรียนพิเศษสูงถึงวันละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ นาที โดยเฉพาะเด็กมัธยมปลายมีการเรียนพิเศษเพิ่มจากร้อยละ ยี่สิบสี่ เป็นร้อยละ สามสิบเอ็ด ซึ่งสอดคล้องกับสถิติเด็กไทยที่ติดอันดับเรียนหนักมากเป็นที่สองของโลก แต่ผลคุณภาพการศึกษาไทยตกต่ำ รั้งอันดับ ห้าสิบ ในระดับนานาชาติ และเป็นลำดับ เก้า ในเอเชีย ในการประเมินของพิซซ่า ขณะที่ปัญหาเด็กแว้น เด็กยกพวกตีกัน เด็กติดคุก เด็กท้อง ทำแท้งเถื่อน ยังไม่ลดลง สำนักสี่จึงส่งเสริมให้เกิดการขับเคลื่อนด้วยพลังท้องถิ่น ผ่านผลงานดังนี้ หนึ่ง ผลักดันให้เกิดสำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชน สสค หรือ สสส การศึกษา เพื่อสร้างให้เกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ที่สำคัญเน้นเปลี่ยนการศึกษาที่เดิมเน้นเฉพาะเรื่องในตำรา เป็นการเรียนรู้ที่ทำให้สังคมเปลี่ยนแปลง ตั้งแต่ระดับบุคคล ครอบครัว องค์กร ท้องถิ่น และประเทศชาติ สอง โครงการวิจัยการพัฒนารูปแบบสภาเด็กและเยาวชนในประเทศไทย เพื่อถอดองค์ความรู้มาแก้ปัญหาวัยรุ่น เช่น เด็กติดเกม ติดยา เด็กแว้น เป็นต้น โครงการปันอิ่มเพื่อรอยยิ้มน้อง กระจายความช่วยเหลือไปยัง เจ็ดสิบหก โรงเรียนใน สิบเก้า จังหวัดภาคอีสาน เพื่อแก้ปัญหาเรื่องปากท้อง ทั้งยังสนับสนุนให้เกิดสถาบันการศึกษาสร้างเสริมสุขภาพ ในระดับมัธยมศึกษากว่า สองร้อย โรง ระดับอาชีวศึกษาทั้งรัฐและเอกชนจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ โรง และระดับอุดมศึกษา ห้าสิบสอง โรง และเพื่อต่อยอดให้เกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต จึงมีการเปิดพื้นที่ให้เยาวชน อายุระหว่าง สิบแปดถึงยี่สิบห้า ปี อย่างต่อเนื่อง ดังนี้ หนึ่ง เทศกาลปล่อยแสง ปีที่ หก ตอน คบเด็กสร้างชาติ มีเยาวชนที่ให้ความสนใจส่งผลงานเข้าร่วมมากมาย นำไปสู่การเพิ่มศักยภาพการแข่งขันในระดับสากล สอง โครงการพัฒนาขีดความสามารถขององค์กรเยาวชนระดับอปท สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อสร้างสันติสุข นำสู่การสร้างชุมชนต้นแบบสมานฉันท์ ระหว่างเด็กไทยพุทธ ไทยมุสลิม ผ่านกิจกรรมที่จะนำไปสู่การอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ล่าสุดได้มีอปท.เข้าร่วมแล้ว หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แห่ง เมื่อเยาวชนก้าวพ้นช่วงวัยเรียนรู้สู่วัยทำงาน ครอบครัวจึงเป็นอีกฟันเฟืองสำคัญในการส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กและเยาวชนไทยก้าวสู่วัยทำงานได้อย่างมั่นคง เด็กจะคุยกับพ่อแม่น้อยลง โดยผลสำรวจระบุว่า เด็กคุยกับพ่อแม่จะเพิ่มขึ้นช่วงประถม มัธยมต้น และมัธยมปลาย แต่จะลดลงต่อเนื่องช่วงอาชีวะและอุดมศึกษา โครงการใกล้กันอีกนิดนะพ่อ เป็นอีกโครงการที่มุ่งกระชับความสัมพันธ์ของคนในครอบครัว โดยมีผลสำรวจระบุว่า ยิ่งพ่อกระเถิบตัวเองให้ใกล้ชิดกับแม่และลูกขึ้นเท่าไหร่ ก็จะเกิดการสร้างความเข้าใจในระดับครอบครัวที่เพิ่มมากขึ้น โครงการบัตรเดียวเที่ยวยกครัว Happy Family Day Card เพื่อเปิดแหล่งเรียนรู้และพื้นที่สร้างสรรค์ หนึ่งร้อย แห่ง ตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในกรุงเทพและปริมณฑล สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัว เช่นเดียวกับผลสำรวจของสมัชชาครอบครัวปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ระบุว่า ประเทศไทยสูญเสียเงิน ห้าจุดห้า แสนล้านบาทต่อปี ไปเพราะครอบครัวไทย สิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ยังดื่มเหล้า ติดพนัน และแทงหวยใต้ดิน แผนงานสุขภาวะครอบครัวจึงสร้างแนวคิด หยุดสี่สร้างสี่ คือ หยุดสี่ อบายมุข หนี้สิน ความรุนแรง และการนอกใจ และสร้างสี่ สื่อสารดี มีเวลาร่วมกัน แบ่งปันใส่ใจ ห่วงใย เพื่อเพิ่มความกระชับให้คนในครอบครัว ลานบุญลานธรรม โครงการที่เปลี่ยนลานวัดให้เป็นแหล่งเรียนรู้แห่งใหม่สำหรับเด็กและเยาวชน เช่น โครงการวันอาทิตย์ใกล้ชิดพุทธศาสนา โครงการสนับสนุนวัดเพื่อพัฒนาเด็กเยาวชนและชุมชน เมื่อครอบครัวเริ่มจากความสัมพันธ์ที่เข้าใจ รากฐานของสังคมก็จะมั่นคงแนบแน่น แต่ถ้าคนในครอบครัวมีความสัมพันธ์ห่างเหิน รากฐานประเทศก็จะไม่มั่นคงแข็งแรง เพื่อตอบโจทย์ความต้องการที่แตกต่าง จึงต้องอาศัยภาคี ผู้ร่วมงานที่เข้าใจสภาวะการของเด็กและเยาวชนดังนี้ ชายวอช โครงการที่รวบรวมสถานการณ์เด็กและเยาวชน รวมทั้งยุทธศาสตร์ เพื่อเป็นแนวทางในการแก้ปัญหา ภายใต้การขับเคลื่อนของสถาบันรามจิตติ ต้นทุนชีวิต จากแผนงานสุขภาวะเด็กและเยาวชน เด็ก พลัส แผนงานที่เน้นกลไก ฐานชุมชน ระบบพี่เลี้ยง และการเฝ้าระวัง เพื่อดูแลช่วยเหลือเด็กในชุมชน ส่งเสริมให้สามมหาวิทยาลัย ได้แก่ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม และมหาวิทยาลัยทักษิณ เป็นพี่เลี้ยงในการเพิ่มขีดความสามารถ ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้ตระหนักให้ความสำคัญกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็ก เยาวชน และครอบครัว จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ อปท ซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบล เป็นแกนนำกลุ่มสำคัญที่เชื่อมโยงส่วนต่างๆของสังคม ให้เกิดการขับเคลื่อนทุกภาคส่วนอย่างต่อเนื่อง เมื่อทุกภาคร่วมขับเคลื่อนไปด้วยกัน ตั้งแต่ระดับครอบครัว ชุมชน สังคม ประเทศไทยก็จะเกิดการปฏิรูปและการกระจายต่อยอดเมล็ดพันธุ์ความรู้ต่อไป เพื่อสุขภาวะที่ดีของเด็ก เยาวชน และครอบครัว